สิ้นแสงตะวันโรยอ่อนต้องแวะสังสรรค์กันก่อนมันเป็นเวลาพักผ่อนหย่อนใจใส่แก้วเหล้าเคล้าเสียงเพลง วันสุดสัปดาห์คลื่นเคลงไม่ต้องทำตัวรีบเร่งเมาตรงเตงเรื่องชีวิตวุ่นวายไปให้หมด สุราก็แปลว่าเหล้าเมื่อกินเข้าไปมากแก้วสติที่เคยแน่แนวมันก็โคลงโนงเนงโนงแกล จะเดินก็ยังแทบแย่ประคองกันขึ้นรถขับดูเอาเถอะครับคืนให้จับพวงมาลัยเป็นตายหมู กินเหล้าเมาไม้ก็ได้อยู่เมาไม่ต้องขับกลับแท็กซี่เธอปลอดภัย กินเหล้าเมาไม้ไม่ว่าหรอกเมาไม่ต้องขับไม่ไปก่อเหตุร้ายใช้รถถนนอย่างปลอดภัย เมาเมาเมาชีวิตไม่ควรสูญเปล่าอย่าปล่อยให้ตัวเมาเหล้าขับรถกลับบ้านตามลำพัง ให้คนไม่เมาไปส่งหรือโทรตามเมียมาขับกลับแท็กซี่ก็ได้ครับเมาไม่ขับแล้วค่อยกลับมาเมาใหม่ กินเหล้าเมาไม้ก็ได้อยู่เมาไม่ต้องขับกลับแท็กซี่เธอปลอดภัย กินเหล้าเมาไม้ไม่ว่าหรอกเมาไม่ต้องขับไม่ไปก่อเหตุร้ายใช้รถถนนอย่างปลอดภัย
ดิวไกรสอนชนิดดีครับ วันนี้ผม ออกมาเป็นจิตอาสานะครับพาทีมงาน ผู้พิการที่ได้รับผลกระทบ ในช่วงเทศกาลนะครับ ออกมารณรงค์เชิญชวนให้ทุกท่านขับรถด้วยความ ไม่ประมาทครับผมคือตัวผมเองนะครับ ได้รับผลกระทบจาก ดื่มแล้วขับครับผมกับดื่มเมาเต็มที่ในช่วงเทศกาลแล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ ออกไปชนกับรถหกล้อครับ วันนั้นวันที่ผมได้ชนกับรถหกล้อทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนหมดเลยครับจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากคนที่เดินได้ต้องกลับมานั่งรถวีลแชร์ตลอดชีวิต ความรู้สึกตอนนั้น คือ ไม่อยากอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังไปหมดครับ คนที่ลำบากก็คือการขับรถก็ฉุกคิดก่อนนะครับ ไม่ประมาทจะได้กลับบ้านปลอดภัยไปหาลูกเมียคนที่ท่านรัก โดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพครับขอให้ทุกท่านเดินทางโดยความปลอดภัยนะครับผมก็รักด้วยความห่วงใยจากผมครับใจของน้องนะครับที่ว่าขับรถ นครศรีธรรมราชครับสวัสดีครับ
ขับแล้วค่อยกลับมาเมาใหม่ เมาแล้วขับไม่ได้กลับมาเมาแน่ เมาไม่ขับแล้วค่อยกลับมาเมาใหม่ เมาแล้วขับไม่ได้กลับมาเมาแน่ เมาไม่ขับแล้วค่อยกลับมาเมา